สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ต้นหมากผู้หมากเมียค่ะ มาละ พอดีมันมีการแจ้งเตือน อ่า ใน Facebook ของปีที่แล้วนะคะ ว่าเขาเก็บดอกหมาก ก็บ่ได้สนใจ พอดีนี่เจ้ามาเนี่ยอย่างสักอย่างเนี่ย มาเจอ อ๋อ ออกดอกแล้ว เพราะปีที่แล้วเก็บแก่ไปนะเจ้า บ่ได้ บ่ได้มาพอเปิ้นเนาะ ปีนี้มันมีการแจ้งเตือนก็เลยว่า เออ มาดูซะหน่อย มาเห็นบังเอิญใส่ นี่ดอกหมาก ดอกหมาก อันนี้คืออ่อนๆอีกกำลัง กำลังดีเลยนะคะ นี่ เพิ่นเอาใส่แกงแคนะเจ้า กินได้นะคะ ดอกหมากผู้หมากเมีย ตั้งเหนือเปิ้นกินเนาะ เอาใส่แกงแคหรือลวกกับน้ำพริกอย่างเงี้ยนะเจ้า นี่ กอนี่น่าจะเป็นกอที่แบบอยู่เมินแล้วมันก็เลยแบบค่อนข้างแก่นะคะ ก็เลยออกแทบทุก ทุกนี่เลย แทบทุก เปิ้นฮ้องว่าแทบทุกช่ออะ แต่ว่าจะมีผุ่มปุ้นแหม ซึ่งตอนนั้นเจ้าไปดูแล้วกำลัง กำลังแบบ ยัง ยังบ่โผล่นะคะ กำลังต้องอ่ะ อันนั้นคงจะต้องแหมสักพักหนึ่ง ก็เลยจะมาเก็บตรงนี้ก่อน อุ้ย อ่อนอะ อ่อนมากๆ มีกุดจ่อเลย มันคือบัง กล้องมันนิ่งก็ขอสุมาด้วยนะเจ้า มันได้แต่เอี้ย มันจะมีบ่มีกล้องไหมก็เบิ่น พอดีกี้มาเก็บถั่วนี่เลยเจ้า ถั่วฝักยาว ได้อยู่สี่ฟัก ว้าว รอบนี้บ่พลาดนะคะ อ่อน พอรอบก่อนเก็บแกไป ปีนั่นน่ะ เก็บซาไป นี่นี่ออกน้อยเดียวนี่ นี่แบบกิ่งน้อยเดียวก็ออกนะ เนี่ย แต่มันยังบ่แม่นเตี่ย บ่แม่นก็คือมันยังบ่สด มันยังบ่โผล่เตี่ย อันนี้ก็เก็บเถอะ มันอันนี้ละ มันน้อย อันนี้เก็บไปยัง มันจะมีรสชาติขมน้อยนะคะ บางคนบ่ค่อยชอบสักเท่าใด โอ้ย อันนี้คือเปิ่นโพก่อนเนาะ อันนี้คือเปิ่นโพก่อนเด้อกำลังอยู่ในนี่อยู่ ข้างบนเขาโผล่แล้วนะ อุ๊ยสะ อ่าโต๊ะปลาโต๊ะโค หนามอันนี้เกียวเตียว เอกต้นอะไรอย่างก็ แข้ง เอ้าลวง อ๋อ นี่เราเก็บไปแล้ว โอ้ นี่ไง โอ้ยอ่อนมากเลยอะ โอ้ย ลวกกับน้ำพริกอะ จะมีใครกินไหมอะ น้องขายกันนะเจ้า บางคนแต่เปิ่นกินกันเปิ่นก็ซ้อซื้อกินนะ โอ้ย นี่นี่นี่ อุส อุส บางอันมันบ่โผล่เตือ บางอันมันไม่โผล่นะคะ อันนั้นเราเก็บไปยัง อึ๊บ อ่า เก็บแล้วอ้าย อันนี้ตีว่าน้อยอยู่ เอาไว้ก่อน มันมันมีโมอยู่ โอเค หมดแล้ว อะไรอ่ะ เด็กชายปุ๋ม อะไรวะ อืม บอกห้องนอนเหรอ แมว แมวคนข้างบ้าน ชอบมาอยู่บ้านเฮา <laughs> ออน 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 แกง่อมนะคะ เพราะว่าตะหวานมาอยู่แล้ว นี่ ก็ได้ประมาณนี้ หมออีนะ ออนเนาะ ฮะ แค่แค่ตัวไปจะกินนี่ไหม ลวก นี่ไปซื้อนี่สิบบาทแล้วนี่ ถ้าตัวไปกินไปเอาขายละ <laughs> พอขายในเฟซ <laughs> สิบบาท มาได้ตังค์ยัง ยังมาเขียนส้มแล้วค่ะเขียนส้มมาได้ตังค์ โอเค ประมาณนี้ โอเค ไปละค่ะ กับถั่วฝักยาว กับถั่วฝักยาว สี่ สี่ สี่ควัก ปุ่นกำลังมัน ไปยื้อพอละ โอเค อะไรอ่ะขี้ปุ๋ม โอ้โอ้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อืม เอาเอาเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย